สวัสดีนะครับนะทุกทุกท่านนะ Welcome to the channel นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม นะครับคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือนนะครับประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านนะถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตากับอาจารย์ก็ติดต่อมาได้นะครับหรือดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอดดูเปลี่ยนชื่อนามสกุล นะครับหรือถ้าท่านใดสนใจบูชาดวงนะโมพุทธายะเพื่อเสริมแก้ดวงชะตา นะครับหรือบูชามหายันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เพื่อเสริมในเรื่องของโชคลาภทรัพย์สินเงินทองนะครับก็ติดต่อมาหาอาจารย์ได้นะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับก็จะมีปรากฏการณ์ต่างๆอิทธิพลของดาวพระเคราะห์นะซึ่งโคจรโยกย้ายราศีนะครับเดี๋ยวก็จะมาทำความเข้าใจก่อนนะว่าดาวย้ายในวันใดบ้าง นะครับสั้นๆเนี่ยก็จะมีดาวพุธเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็ววันที่สี่พฤศจิกายน นะครับเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาหนึ่งนาที นะดาวพุธเนี่ยก็เสิร์ชนะเข้าสู่ราศีตุล นะครับดาวต่อมาคือดาวพระพฤหัสบดีย้ายเนี่ยนะตำแหน่งเป็นนิจจังมังคะ นะครับหมายถึงต้องเป็นคนที่หัวดี นะครับนะต้องเป็นคนที่หัวดีนะย้ายวันที่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเวลาตีสองห้าสิบนาทีเพราะฉะนั้นถ้าที่วัดไหนจัดสวดบูชาเทวดานพพระเคราะห์ นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ไปร่วมพิธีที่วัดใกล้บ้านได้เลยนะ ต่อมาคือดาวพระอาทิตย์ นะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยก็จะย้ายราศี นะครับในวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเวลาสองทุ่มยี่สิบแปดนาทีก็เข้าสู่ราศีพิจิก อาทิตย์ตกน้ำ นะครับหมายถึงทำคุณคนไม่ขึ้น นะอาทิตย์ไม่มีแสงนะครับ ต่อมาดาวพระศุกร์ศุกร์เดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วนะครับตำแหน่งก็เป็นเกษตรในวันที่สิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาตีสี่ยี่สิบนาทีศุกร์ก็เข้าสู่ราศีตุล นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นเกษตรดีในดวงชะตาถ้าใครคิดจะร้องรำทำเพลงนะครับหรือจะเป็นนักร้องศิลปินให้คุณไปออกรายการ นะไมค์ทองคำคุณมีโอกาสที่จะผ่านนะครับต่อมา ดาวพระเกตย้ายนะครับ พระเกตก็จะย้ายวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกสาม เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบหกนาที เกตนั้นก็เข้าสู่ ราศีธนูนะครับ อยู่ในเรือนพระพฤหัสบดีส่งผลให้คุณเนี่ยจะเป็นคนที่มีเส้นลางสังหรณ์ดีในดวงชะตา ต่อมาก็คือดาวพุธ พุธก็จะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วด้วยเช่นกัน นะครับ ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที พุธก็เข้าสู่ราศี พิจิก นะครับ เออ ก็ไปร่วมกับดาวพระอาทิตย์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาว คนที่อยู่ ราศีพิจิก นะครับ หรือราศีไหนก็แล้วแต่ นะครับ ก็มีโอกาสในเรื่องของสัญญาเอกสารต่างๆนะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะในรายละเอียดนะครับ แล้วอันนี้ก็จะมีในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญ พระจันทร์จะเพ็ญเนี่ยอยู่ที่ราศีพฤษภ นะครับ พระจันทร์เพ็ญเนี่ยวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หกสาม นะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสองนาที ต่อมาพระจันทร์ดับ พระจันทร์จะดับก็อยู่ที่ราศีตุลเวลา เอาวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน นะครับ หกสาม เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบสองนาทีนะครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับในดวงชะตาเนี่ยตั้งแต่วันที่สี่เนี่ยดาวพุธเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วเข้าสู่ภพพันธุ นะครับ ในดวงชะตาในราศีตุลเนี่ยส่งผลในทิศทางที่ดีนะครับ ได้ตำแหน่งก็เป็นองค์เกณฑ์ในดวงชะตาอัมพุอัมพุเกณฑ์ นะครับ ในเดือนนี้ก็จะมีทั้งดาวพุธกับดาวศุกร์อยู่ในภพพันธุ นะครับ ตามหลักเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ไว้ว่าอัมพุเกณฑ์จุ่มแจ้งสี่สถานจันทร์พุธศุกร์ไพศาลส่งสร้อยพฤหัสพิพัฒน์พานพูนเพิ่มผลนานแสดงลือเดชใช่น้อยนับเกณฑ์พยา ดวงชะตาคุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นไปในทิศทางที่ดีในดวงชะตาในช่วงระยะเวลาในช่วงระยะเวลานี้ตลอดทั้งเดือนเลย นะครับ ก็ขอให้คุณโชคดีนะทำในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายและศีลธรรมไว้ ดีที่สุดในดวงชะตาของคุณ นะครับ ดาวสหัสชะก็มาอยู่ในภพพันธุเนี่ยหมายถึงเพื่อนหรือสังคมเนี่ยมักทำตัวเป็นญาติสนิทนะครับให้กับเจ้าชะตาและมักก็จะมีความเสียหายเกิดขึ้นด้วยเช่นกันในครอบครัวหรือเครือญาตินะครับเออปัญหาอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันจะเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณนะครับ ดาวต่อมาเลยนะครับ ซึ่งมีความสำคัญนะครับกับชาวลัคนาราศีกรกฎด้วยเช่นกันนะก็คือดาวพระพฤหัสบดีนะครับ ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยจะย้ายในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน หกสาม นะเพราะฉะนั้นถ้าวัดไหนนะครับจัดพิธีสวดบูชาเทวดานพเคราะห์ดาวพระพฤหัสบดีนะครับก็ให้คุณไปร่วมพิธีที่วัดใกล้บ้านได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นมงคลในดวงชะตา เพราะว่าดาวพฤหัสบดีถือว่าเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์ นะครับโคจรมาเล็งลัคนาคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยในหนึ่งปีนี้นะครับผลบุญเนี่ยบางคนบ่นว่าทำบุญแล้วยังไม่ดีเลย ชีวิตยังไม่ได้มีดีขึ้นอะไรเลยนะครับจะดีในช่วงนี้แน่นอนในหนึ่งปีนะครับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนเป็นต้นไป นะครับในดวงชะตาถือว่าเป็นมงคล นะชาวราศีกรกฎเนี่ยนะครับในเรื่องของเครดิตนะครับความน่าเชื่อถือเนี่ยนะก็จะส่งผลให้เจ้าชะตามีเกณฑ์การติดต่อเจรจาสัญญานะครับแต่ก็มีความมั่นคงในระดับหนึ่งด้วยเช่นกัน ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยก็มีโอกาสที่ดีนะชาวราศีกรกฎนะครับดาวพฤหัสบดีเล็งลัคนาเนี่ยคุณมีโอกาสที่ดีในดวงชะตาของคุณหมายถึงถ้าคุณหวังว่าจะให้คนรักเก่ากลับมาหรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่ นะครับมันมีเกณฑ์ในดวงชะตาในช่วงนี้หนึ่งปีนะครับจะกลับมาก็ในช่วงนี้แหละในหนึ่งปีคนรักเก่ารวมถึงใหม่ด้วยนะครับใหม่เก่าจะเข้ามาคุณในช่วงหนึ่งปีนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะตัดสินใจเลือกใครอันนี้ก็แล้วแต่คุณในดวงชะตานะครับหรือคู่ครองของเจ้าชะตาเนี่ยซึ่งเดิมไม่ค่อยที่จะลงรอยกันนักนะครับมีปัญหากันมาตลอดนะแต่ผลสุดท้ายแล้วก็จะตัดสินใจมาเป็นคู่ครองของเจ้าชะตาในที่สุดก็ได้นะครับดาวต่อมาที่ย้ายนะครับก็คือดาวอาทิตย์นะดาวอาทิตย์เนี่ยจะย้ายในวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับเข้าสู่ราศีพิจิกเนี่ยในภพปุตตะ ในดวงชะตาของคุณ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเงินนะครับการเงินคุณก็จะหมดเปลืองไปกับบุตรและบริวาร นะแต่ในช่วงระยะเวลานี้นะครับคุณมักจะทำคุณคนไม่ค่อยขึ้น นะถ้าคุณคิดว่าถ้าคุณจะช่วยเหลือถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลไม่ได้หวังผลอะไรสิ่งตอบแทนใดๆก็ช่วยได้นะครับนะในดวงชะตา ในดวงเนี่ยมันจะส่งผลให้คุณเนี่ยมีเป็นคนที่มีความคิดมีความรู้ที่ดี ทำให้คุณเป็นคนที่มองการไกลดีในดวงชะตา นะครับเป็นคนที่เฉลียวฉลาดนะและในช่วงนี้คุณก็จะเป็นคนที่หยิ่งรักศักดิ์ศรีเจ้ายศเจ้าอย่างด้วยนะครับและถ้าหากคุณมีเกณฑ์การเจรจาข้อตกลงสัญญาต่างๆเนี่ยให้ตกลงให้ดีให้ลงตัวนะครับก็จะประสบผลความสำเร็จจะไม่มีปัญหาใดๆในดวงชะตาของคุณนะครับมาในวันที่สิบแปดพฤศจิกายนหกสามนะครับดาวพระศุกร์เนี่ยเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วตำแหน่งก็เป็นเกษตรมาอยู่ในภพพันธุนะครับในราศีตุลเนี่ย นะมันก็จะส่งผลในเรื่องของโชคลาภ ทรัพย์สินบ้านที่อยู่อาศัยของคุณเนี่ยจะมีความมั่นคงที่ดีในดวงชะตามีโอกาสได้บ้านได้รถได้หยวดยานพาหนะ นะครับคุณก็จะมีเกียรติยศได้รับการยกย่องที่ดีในดวงชะตาจากสังคมนะครับจากคนส่วนใหญ่ส่งผลให้คุณเนี่ยนะครับก็มีหน้ามีตาในสังคม นะบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับเป็นคนที่เฉลียวฉลาดด้วยนะครับจะต้องใช้ความคิดสติปัญญาของคุณนะดาวต่อมาเลยนะครับก็คือดาวพระเกตนะดาวพระเกตเนี่ยเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับสุขภาพร่างกายอายุนะในดวงชะตาของคุณเนี่ยดาวเกตย้ายมาอยู่ในภพอาลีวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนให้คุณระมัดระวังในเรื่องของ สุขภาพส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ระวังในเรื่องของอริและศัตรูด้วย นะครับเพราะว่าอริและศัตรูของคุณเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าประมาทเกี่ยวข้องกับศัตรูหรืออุปสรรคต่างๆที่จะเข้ามาไว้ด้วยนะครับในช่วงนี้คุณก็อาจจะมีเส้นลางสังหรณ์นะเพราะฉะนั้นพยายามสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนิดนึงก็จะเป็นมงคลในดวงชะตาของคุณนะครับดาวต่อมาเลยนะครับก็คือดาวพุธนะดาวพุธก็จะเดินหน้าเสิร์ชนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะดาวพุธก็มาอยู่ในภพปุตตะ นะครับร่วมกับดาวพระอาทิตย์เนี่ยในดวงชะตา ส่งผลเนี่ยนะให้คุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีความคิด นะครับเฉลียวฉลาด แต่สิ่งที่สำคัญเลยนะครับคุณจะต้องใช้เหตุผลดีเหตุผลวิชาการจะประสบผลความสำเร็จ นะครับให้ระมัดระวังการใช้คำพูดที่กลับกอกกลับไปกลับมาเงี้ยมันจะเกิดความเสียหายต่อดวงชะตาคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับมีโอกาสได้เซ็นสัญญาเอกสารนิติกรรมต่างๆนะด้วยเช่นกันสังคมก็จะมีเกณฑ์การปรุงเสริมเติมแต่งนะครับให้ตัวเองดูดีและทันสมัยเพิ่มมากขึ้นให้ระวังเรื่องเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับบุตรและบริวารด้วยเช่นกันนะครับในดวงชะตาของคุณนะต่อมาเลยนะครับมาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับในดวงชะตาเนี่ยพระจันทร์จะดับในวันที่สิบห้าพฤศจิกายน เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบสองนาทีดับอยู่ที่ภพพันธุนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ระวังในเรื่องของ ครอบครัวนะบ้านที่อยู่อาศัยนะครับหรือ ยานพาหนะด้วยนะอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้น นะครับในในดวงชะตาของคุณ แล้วก็จะมีพระจันทร์เพ็ญพระจันทร์จะเพ็ญในวันที่สามสิบพฤศจิกายน หกสามเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีเพ็ญอยู่ที่ลาภพลาภะ ดีมากในเรื่องของโชคลาภ ทรัพย์สินเงินทอง นะครับจะมีเงินมีทองเข้ามาก็ถือว่าประสบผลความสำเร็จ นะครับมาพูดถึงในเรื่องของเลขนำโชคประจำเดือน พฤศจิกายนนี้นะครับของคุณก็จะมีเลข สี่หนึ่ง แล้วก็ สี่แปด นะครับ สี่หนึ่ง และ สี่แปด นะ มาถึงการโคจรของดวงดาวนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้ ให้คุณจดไปนะครับในช่วงที่ไม่ดีเลยนะครับก็คือวันที่ หนึ่งถึงสาม พฤศจิกายน วันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน แล้วก็ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนถึงสิ้นเดือนเป็นต้นไปช่วงนี้ให้ระวังนะครับไม่ค่อยดีแต่นอกนั้นดี นะครับถ้าพูดถึงในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยในดวงชะตาถือว่าคุณยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่ต่อเนื่อง นะครับตั้งแต่ต้นเดือนเลยแต่ดวงชะตาคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เงินมาก และจ่ายมากแบบพระราชาก็คือในช่วง วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบ พฤศจิกายนเป็นต้นไป นะครับ มีทั้งรายรับมากแล้วก็รายจ่ายมากด้วยเช่นกันนะในดวงชะตาของคุณนะครับ ส่วนในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณนะ คือดาวกัมมะอยู่ในภพสุภะเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบผลความสำเร็จดีในดวงชะตา นะครับ แต่ว่าดาวอังคารเนี่ยยังเดินถอยหลังอยู่นะครับ ช่วงตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนเนี่ยจนถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนเนี่ยเขาเรียกว่าดาวช่วงนี้เดินมนเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลัง นะครับ ให้คุณจับตาดูเลยตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนเป็นต้นไป นะครับ จนถึงสิ้นเดือนเลย นะว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ <laughs> ก็ขอให้คุณ โชคดีแล้วกันนะนะชาวราศีกรกฎในเรื่องของการงานนะครับ โอเคนะ อันนี้อาจารย์ก็ได้บอก ไปแล้วนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกคนโชคดีและมีความสุขนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดแชร์คลิป กดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ